เครื่องบินบินจากกลางซ้ายกลางล่างไปซ้ายบน ส่วนพี่ดิวนี่เบคอนปะเนี่ย
วันนี้ผมบอกเลยนะ ผมไปเลยนะ วันนี้ผมไปเบคอน4เกมติดไม่ยอม
เฮ้ยขอบวงคุณเห็นว่ายิงตรงไหนอะ
นี่ไง ขอบคุณครับ A16 ครับวน
โอ้โทนี่เคครับผมพูดไม่ทันขาดคำมาสกาแอลครับ
โอ้โห บ้านอู่เมื่อกี้จอดก็ดีอยู่แล้วครับ <laughs> KOG อยากรู้ไปซะทุกเรื่องตรงนี้ผู้ชมนะ
คือพยายาม
ยิงอะไรขนาดนั้นนะ
เอาละครับอีก1 นาที 20 วิวอร์มเดฟเฟนที่ตอนนั้นนูมซ่าครับผม UMP เก็บมิสเตอร์ต้าน็อกดาวน์ไป
เฮ้ย หนุ่มซ่า2คิวนะ วันนี้ 2 เกม
ตรงไหนครับแล้วซ้ำออกจากเกมเลยฮะ
จังหวะดีกรุ๊ปมาละ
เอาละไฟใหญ่หรือเปล่าตรงนี้เดนคอเดินออกมาปาระเบิดใส่บางเกิดคำดีโดนไปประมาณ10 damage ปากลับมาออกขวาแล้วเป็นคอโดน10 damage เช่นเดียวกันแต่2ลูกตรงนี้เราเป็นคอเก็บคำดีน็อกดาวน์ลงไป
เฮ้ย โอ้โห ต้องชมครับลูก2เมื่อกี้แสวงเครื่องจักรแล้วก็ทนี่ครับไปเปิดบีพูน็อกไป รถกับรถมาโอ้โหโดนดักจริงๆครับอินฟินิตี้กับชาร์เปอร์มุมกันครับ นันลี่ ด้านหน้าก็ทันนี่โดนเทรดมาเหมือนกันครับจากเจ้าเกอร์
เอาเลยครับแล้วเป็นร็อบบี้ตัดชเวฟน็อกดาวน์ลงไป trade กันไปคนละ1น็อกครับบางเกิดกับแวมไพร์2 fight แล้ววูชเวฟเข้าลึกเกินไปหรือเปล่า
โอ้ชเวฟทีม แล้วเนตลูกนี้จากอาเวนคอชเวฟโดนก่อนแล้วไม่ต้องเล่นแล้วดูเนตไล่มาแห่เช็ดบาไปนิดหนึ่ง
โอ้ชเวฟ2เกมไม่ได้แล้วนูซี่โดนน็อกดาวน์จนได้แล้วโลแกนเทเจอร์ดาดคืนมา2 fight ขอดู fight นี้โฮโลกราฟิกมาเมล่าโดนระเบิดของนันลี่น็อกดาวน์นันลี่ซ้ำเมล่าจากเกมอินฟินมีปัญหาแล้วครับเกมนี้
โอ้โหอินฟินเหมือนจะเหลือแค่หนึ่งแล้วขับรถขึ้นมาไปทิมเลยล้ากันครับชาร์เปอร์บอก แล้ววนมาแล้วเนตไล่มาจากฟุกเทียสลงแหล่งตรงนี้บางเกิดที่ไฟออกขวามาสเปรย์ลากตามฟุกทีเฮด กดไม่ลงเซ็นใจไม่โมงครับหนีดีกว่าแล้ววงเปลี่ยนแล้วตัดมาจังหวะลงช้าดูครับ1-2เจ้าเกอร์เจ้าเกอร์กับนูซี่เฮ้ย
โอ้ไฟนี้ ไม่น่าไหว เฮ้ยเหลือเชื่อ
นูซี่เก็บ2หลามจริงมีผู้
โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวแล้วมุมไกล
ติด
one on one
วันแล้วดูเนี่ยลูกนี้ครับมีผู้
หนูสีปั๊มเลือดทัน
เน้นมาหมี
ไหม ทันไหมปั๊มเลือดขึ้นเด้ง
ผู้วีด
แล้ว
ล้นโอ้โหแล้วดูครับมุมนี้หนึ่งตากล้องครับขอดูไฟเมื่อกี้ก่อน
ไม่มี damage โอ้โหตัดไปตัดมาบางเกิดได้เปรียบเฉยเลยไฟนี้นะผู้ชมมาเสียแวมไพเสียไป1คน
ต้องครับ
แวมเปิดไม่แวม
แล้วดูสิเดี๋ยวมีผู้เดินใส่เลือดแต่อยู่ที่ไฟโอ้โหแล้วมีผู้เจ็บ
ไพร์ ยังไง โอ้ยเกือบไปแต่ไม่ทันต้อง bandage ก่อนต้อง
อย่าปั๊มผิด
bandage
เป็นเด็ดน้องชาย
เอาแล้วไม่ med kit เหลือใช่โอ้ไม่มี bandage
จบ 15-16 เหลือจะเชื่อ
โอ้โหถ้ามี bandage อะทัน
ถูกต้องครับโอ้โหครับ วัยรุ่นขอบวงตัดภาพมาเนี่ยเสียงกันแล้วสเปรย์ไล่เท่าที่เคแล้วรถมันติดหินเมื่อกี้แม่เกือบเหมือนกัน
โอ้แล้วมุมเปิดตัวนี้เคต้องหลบไปก่อนมุมนี้ไม่สวยเท่าไหร่ตัวนี้เคน็อกดาวน์จนได้ครับผมจากใคร
ตอนนี้ จังหวะจอดเล่นแล้ว น็อกเลย ไม่ขึ้นโชว์ใช่ไหมฮะใครเอ่ย
โอ้โหไม่ขึ้นแล้วมุมของโทนี่เคเนี่ย save ยากด้วยก็ต้องมี smoke 2ลูกอย่างน้อยฮะ
เป็นก๊อต โอ้แกมองทางฝั่งตัวเคจีเหมือนเป็นคอยจีคอร์สข้ามมาหรือเปล่าทุกคนนี้
เป็นไปได้ครับไปดิวท่านผู้ชม
ส่งเพื่อนไปช่วยเป็น BS เป็นพินเลยตัดภาพมาครับยังออกจากหินไม่ได้ครับ
โอ้ก็ดาด
เจอก๊อตดาดไกลนู่นเลยครับมิทาเลส
โอ้แล้วมุมโล่งวิทเลสแล้วเห็นมาเคาะวัดก็เลยแล้วเวลมอสเดินซัดมาก็ดาดเปิดหัววินตอเลสระเบิดลูกนี้มาเพียเสร็จโดนปาด
เฮ้ยแล้ว เอ้า มีเป็ดป่าสอง
เวลมอสได้เพียเสร็จเก็บ 2เลยสวยจัดเลยช็อตนี้ของเบียร์11เอ็มไฟโปรสโมกชุบเพื่อนก่อนเลยครับ
โอ้โหจังหวะตอนนี้ครับจังหวะคลัชของ B11 พี่ยังเก็บ2ก็ตัดเข้าวงมา
แต่ผมชอบสไตล์การเล่นของ KOG นะเปิดได้เข้าเลยถึงแม้เข้ามาแล้วพลาดให้กับ beer11 ก็ตามครับแต่ว่าการตัดสินใจทำได้ดีครับแล้วดูว่าเบียร์11 3คอนเซ็ปต์ออกจากเกมเลย
พูดแล้ว ก็ ตัดเข้า ห้องน้ำยังทันใช่ไหมห้องน้ำห้องท่า แล้วแต่ประตูมันโล่งครับกระดาษถ้านอนเราไปดี
ต้องหลบขวาไหม
แต่ยาไม่มีครับกระดาษนอนชิดขวาไปน้องชายดาด้านลี
ปั๊มน้ำขึ้นมามีเบนเนตพันด้วยนะผู้ชม
วัยรุ่นตัดภาพมายังกดไม่พักครับเวลมอสจะหนีเหรอเล่นลิ้นนัก
4 คิวไปแล้วครับเฟสแคน
โอ้ต้องชมครับ
KOG เหลือคนเดียวห้องน้ำตรงนั้นก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่มีโอกาสลาก
แล้วรถฟรี
placement point ได้สูงนะพี่ดิวครับ
ต้องครับ
ท่านผู้ชมดูกัน
กลับมาบุรีรัมย์ครับมุดมาเล่นขอบตรงนี้ได้กำลังเมกามาครับเปิดดักโคไปก่อนหนึ่งน็อกแล้วจัสเปอร์ครับน็อกลาซิโอไปได้
เอาเลยครับ MSC กับเมจิกครับผมเหมือนจะเป็นลายเดียวกันและแจ๊สเปอร์ซ้ำลาซิโอจะเกมไปนะลัสนายล็อกขาดห้องน้ำไกลห้องน้ำไม้
น็อกเรียบร้อย นั่นมีใครอ่ะน่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับผมแต่ลัสนายตาดีครับ
สวยมาก
มาลิ อยู่แล้ววงบูโซนบีมาแล้วข้างหลังก็มีขวาก็มีกิววี่ยังไงไมโลตัด
เฮ้ย
NC2 แล้วเต็มไปโดนบุรีรัมย์กดยาวๆมาเป็นออนไลน์24ตัดมอร์แมนได้เหมือนกันเลยครับ
จังหวะค้ำหลังครับขยุกขยักแล้วดูออนไลน์เช็ค
เช็คสุด
บ้านแล้วแม่เหมือนจะรู้ว่าห้องเล็กก็มีคนแล้วแม่หัวโผล่ฟุกโคหก ประตูกันหน่อยละกันแล้วดูวงใหม่แชปปี้น็อกเอ็กโคมาตอนนี้ วงจะไปซ้ายหรือขวาแล้ว
วงกลางโอนิกหวานเจี๊ยบเลยทิ้งไทเกอร์คนเดียวไว้กลางวงอีก2คนเล่นข้างล่างแล้วไปดูนะฮะบุรีรัมย์ก็ผมกดเฮลน็อกดาวน์ลงไปแต่ตัวเองก็น็อกดาวน์เช่นเดียวกันเลยครับ
โอนิก เราจะเดินสายกิววี่ครับสนใจยังไงดี โอ้โหแต่มุมล่างซ้ายทางฝั่งตัวแวมไพร์ก็ยังมีที่เล่นอยู่ครับต้องแบ่งเล่นเฟสแคนแน่ๆดูทรงแล้ว
แล้วแวมไพร์ move แล้วพี่ดิว
โอ้ยเขา
ทีมไทเกอร์
มงเลยหรือเปล่าแวมไพร์ครับ
ไทเกอร์คนเดียวแบบนี้ไม่สวยซะแล้วครับ
เกอร์ไปกลางตัดภาพมาอะไรคำเนินสูงอยู่ วิ่งวนยังไม่รู้จะไปมุมไหนดีมาลัชนาย แล้วตัวข้ามเนินมาแม่ติดเนินผู้ชมครับแล้ว เฮ้ยเข้าสองหายเลย
ไม่เห็นนะยิงผ่านหญ้า
โอ้ไดฮาร์ดขาอ่อนไปหมดแล้วไดฮาร์ดเกมนี้
โอ้ยิงผ่านหญ้าแล้วขวาบนขึ้นมาสโตนตัดหนึ่งครับผมไทเกอร์แล้วเก็บไปเกมเลยถ้าไปกันครบเนี่ยผมว่าโอนิกรับได้
ตัวนี่ย้วย เรียบร้อย เฮ้ยแล้วดู ช็อปเปอร์ขึ้นเนินสูงช็อปเปอร์แล้วซ้ายเปิดกิวี่นอนแล้วใครขอข้ามมา
โมแมน
มอแมนครับต้องขอบคุณเต็มแล้วเดินต่อครับบุรีรัมย์ 4-2 กับทางฝั่งตัวเฮล
แต่น็อก 2 2 2แล้ว 1 3
ได้หนึ่ง รับ RNJ เฮ้ยผมถามจริง
เก่งโซ่อะไรเรียบไหมเรียบไหม
ไม่ก็มากดยังเอกโซ่ยังเหนียว
ความเดือดขึ้นมาแล้วให้เมกาไมล็อกเดินเปิดมุมกิวี่โดนเก็บไปก่อนหนึ่งเก่งโซ่ปั๊มเลือดทันปั๊มเลือดทัน 1 2ระเบิดลูกนี้ของเมกาไมยังไงไมโลเอชใส่ปอนไปแล้วสุดท้ายเก่งโซ่ปาดหนึ่งเก่งโซ่บูโซนมาเก่งโซ่ไม่ไหวนะผู้ชมมาเฮลปิดบุรีรัมย์จบไปอันดับที่3แล้วดูว่าคิวฟีขึ้นมาเมกาไมไหลต่อเก็บไหมเก็บไม่ได้ตัวขวาปาดได้สุดหนึ่งเฮ้ยเหลือเชื่อ
แล้ว มุมสูง เอกโซ่ ยังจุกอยู่ โซ่ โอ้ไม่ไหว เมกาไม้ได้หนึ่ง เมกาไม้เอาหมดเมกาไม้ขึ้นสกบล่างไม่หายสอง
เก็บ 2 หาย3ไหมตัวไกล
เมกาไม้มุมไกลเมกาไม้ยังครับยังเอาตัวทางฝั่งทุกปัดไปก่อน
เก็บคิว โอ้แล้วปั๊มเฟิร์สเอทขึ้นมาครับผมแม่คิวฟีดดีเลยขอไปด้วยซีแซกเก็บบีวีออกจากเกมไปแล้วได้หาไหลตายไปแล้วฮะในวงแบบหวานเจี๊ยบนอกวงซัดกันนัวฮะ
ปั๊มยา โอ้โหตัดผ่านมาตอนนี้เคล็อกอยู่ด้านล่างนุ่มซ่าแล้วโผล่ผ่านช่องประตูมาเกือบล้มเหมือนกัน เอสเวครับไปน้องต้องฟุกมาตัดภาพมามุมนี้ครับทางฝั่งตัวบางเกิดแวมไพร์หลุมอยู่ข้างๆกัน แล้วในวงครับเมื่อกี้แฟลชครับแวบๆอยู่เหมือนกันแล้วสโตนครับไปน็อกควีนจากแฟลชได้
เอาเลยครับเต็ม Entertainment จบไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้อันดับที่ 12 ครับเหลือ 11 ทีม 33 Alive ครับเบียด 11 โปรสโมก1ลูกเล่นขอบวงยังแข็งอยู่แล้วแจ๊ดเปอร์ครับผมหมั่นไส้เพื่อน NC2 น็อกดาวน์ลงไปเลยป๊อปไปได้ไมโลน็อกดาวน์เช่นเดียวกันแล้วไมโลโดนเก็บเกมโดยปอนไซ
ตัดลากเฮ้ยมุมนี้
บางเกิดยิงใส่ valdus มาตินล่วงจากรถครับผมแม่แบบนี้เสียมาตินชัวร์ครับ
เหมือนจะไปน็อกนอกวงนี่หรือเปล่ามาตีเลื่อนรถอย่างเร็ว ทีไฟตัดภาพมาฟุกทีครับมามองหลังกันนะน้องบีมครับน็อกวงครับวงเจ็บแล้วสเปรย์มาจากพิเศษมุมสูง
โอ้เสียดายโปรดิชั่นของโอนิกนะ
เรายัดห้องน้ำนี่ห้องน้ำพิศวงตามมาเอเด็ก
เขาเรียกว่าห้องน้ำเต็ม
แล้วดูสเปรย์มาหายหนึ่งล็อบบี้เฮ้ตรงนี้คมเหมือนกัน
เอาละครับไปกินจบ11ไปไม่มีคิวด้วยแล้วเข้ามาเลย valdus โยโลมาระเบิดไหมรถไม่ระเบิดข้างหลังกำลังจะแตกแล้วดูอาร์มออกปาดหนึ่ง
ยัง แลนเซลอตแลนเซลอตแลนเซลอตยังใจแข็งนะเนี่ยเข้าห้อง
ได้ไหม ปาเดิน
ตอม
ตามไหมไม่เข้าแล้วไปเลยครับโจเซก่อนแลนสล็อต
ระเบิดข้างนอกโอ้โห โอ้ห้องน้ำพิศวงของจริงครับห้องน้ำกินคน
ใช่แล้วเราดูวงดีดมา FaZe Clan เข้าไม่ยากนะครับ
เดแคนขึ้นจากมุมสูงน่าจะตัดภาพมาในวางเกลือเกมนี้8 คิวคุณผู้ชมฮะ โอ้เจอค่ายกลพวกนี้คุณผู้ชมฮะ
เดือดเดือดเลยอุ
อุ้ย
แม่ แต่แวมไพร์ move เดียว ไม่งั้นโอนิกจะเป็นแทนตำแหน่งแวมไพร์นะและโอนิกมีผู้เล่นมากด้วยฮะมีโอกาสสูสีนะในการ
โดนตีฮะ
fight
ปัญหาคือจังหวะการเพื่อนเข้าไปเติมไม่ทันใช่ครับ
ทิ้งไว้ตัวเดียว นะครับ เอาแล้วแวมไพร์อยู่ในวงรอรับขอบวงเป็นชูติ้นเลนเนี่ยออกมา3ทีมอย่างต่ำ
โอ้เวลาที่ซึมกุยครับจะเข้าวงยังไงดีมุมนี้ครับเหลือแค่4แสนกับ4ตัดแต่สเปรย์มาเฮ้ยมีสิทธิ์รถแตกหรือเปล่ามีสิทธิ์
ไม่แตกไหม
มุมบังไปแล้ว
มุมบังอะไร
มุมบังชิงกิ
<laughs> มุกเดิมเหมือนสัปดาห์ที่ 1
แม่ ไลซิ่งซันไปทีนึง
โอ้โหสวยด้วย
เฮ้ยแล้วชิด เอาขึ้นมาบอกเลยว่าแบ่งกันอยู่ไหม
โอ้แล้วเดิน control กระชับพื้นที่แล้วพี่ดิวโซนกว้างเลยครับ
หรือจะเอาเลย โซนก็นอนเลี้ยงกอซิล่าไปก่อน
เกมนี้ FaZe Clan มีลุ้นครับ
แล้วขับมาเซตโซนเจฟครับเปิดน็อก NC2 จาก MSC ได้แล้วเทคหัวโผล่มาแครี่ ไม่ได้แล้ววอลลัสครับสีแสงครับเป็น
เป็น
ตาตัดควีนแล้ววิตาสามได้1คิวสเปนมารับบี้มุมไกลหายเลยครับแมนทางฝั่งตัวไป 19
ภาพตัดมา โอ้ตัดมาที่โทนี่เคหนึ่งทีล็อบบี้ได้เมนเดสออกจากเกมไปโอ้แล้วตัดภาพมุมสูงมาตรงนี้ตัดมาที่คำดีแล้วสุดท้ายอันดับที่8เป็น89เจฟโดนน็อกดาวน์จากป๊อปสเปย์อยู่ว่าคำดีและ
ตัดอีก
beer11 ไปได้ล็อบบี้น็อกดาวน์ลงไปวอลดาจมอันดับที่7มี3 kill แจสเปอร์ซ้ำเจฟออกจากเกมโอ้6ทีม17ชีวิตครับ และตัดภาพมาตรงนี้สโตนคานอยู่ขึ้นมาคูณ4ติดดินแล้วอันดับที่ 6เป็นโอนิกครับผม
ติดอยู่ เน็ตลูกนี้จะลงหลุมก็ปอนไซจัดให้ครับเน้นๆมาแล้วไม่ถึงครับ ก็หาแล้วชุดเดียวจากฟุกทีเอ็มครับกับ SC2
โอ้ยแวมไพร์เกมนี้จัดจ้านเนาะ
เฮ้ยแล้วไฟไล่แชปปี้เมื่อกี้
แชปปี้หลบทันครับแล้วปอนไซ3ระเวนออกจากเกมไป MSC ปอนไซไปโดนวินทอเลสจั่วมาใน M249 เหลือ 5 ทีมทั้งหมดตรงนี้ทางด้านของบางเกิดต้องเข้าวงแต่ไปยิง MSC ยากสุดนะพี่ดิวนะตอนนี้
จริงครับก็ดู เหมือนโถมมาเล่นทางฝั่งขวาของวงหมดเลย ซ้ายข้างโล่งคุณผู้ชมฮะ โอ้แล้วครับมีแคปปี้ออกเกมไปฟุกครับแล้วน็อก MC2 มาแล้ววนครับทางฝั่งตัวบางเกิก
โอ้แต่กลายเป็นพายจะโดนทั้งซ้ายและทั้งขวาเอา MSC ไหลเข้ามาเล่นและชนตรงนี้เป็นฟุกทีเอสปาดปอนไซล่วงแต่ป๊อปชนสโตนเหลือคนเดียวเป็นฟุกทีเอสเอาเลยครับสโตนน็อกดาวน์อยู่โดนระเบิดเก็บมา BS1 กำลังจะเคมหลุมนี้แล้วหามุมไกลมุมไกลสเปรย์แวมไพร์ออกไหมแวมไพร์ออกไหม
แล้วดูเบียดวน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 มาแล้ว ยังเหลือ หนึ่งยังเหนียวอยู่
ยังเหลืออยู่แต่ออกจนได้ครับแวมไพร์
เรียบร้อยครับบางเกิกยิงหลังไป อู้แล้วครับไป4-4ครับ
เอาเลยครับ
4-4-1
บางเกิ
อ้าวแล้วแจเปอร์เนตหลังมาใส่เฟสแคร์เฉยเลย
กยังไง เอาเลยครับบางเกิกได้เปรียบเลยครับในเรื่องผู้เล่นที่ยืนครบ4คนและแจ๊สเปอร์คานมาแบบเนียนๆเปิดโหมดเซียนปาระเบิดอีกหนึ่งไม้แล้วเป็นคำดีได้วินโชเรนระเบิดลูกนี้หยอด ยังไม่หยอดและหยอดสวยไหม
ลงแหล่ง
ถึงเหลือ2 2 1 2 4 1ยังไงเอ็มไฟโดนฉีกมุมหลังทางขวามีโทนี่เควัดคมนอนวัดแต่ไม่ไหวครับผมล็อบบี้ตัดโทนี่เคเหลือเอ็มไฟกลายเป็นว่า MSC จะได้ที่2เอานะครับแบบนี้ เหลืออะไร
เหลือนี่ไม่เหลือแล้วครับว่าอาเมน
เอาเขาเห็น โอ
ก็ขอไปเป็นล็อบ้บี้สุดท้ายครับมาดุนไฟครับเฮ้ยวันละไฟ 1-4 เฮ้ยล็อกสอง
อาเมน ยังไง ตรงนี้แล้วเก็บหนึ่ง เอ้ยเหลือเชื่อรถระเบิดไปก่อนบางเกิกอีสปอร์ต
โอ้ โห บาเกิกอีสปอร์ต
ที่ 3 นะครับเรียกได้ว่าวันนี้เอ็มเพชรบุรีมาไม่เบาเหมือนกันนะครับ มาดูด้านของคะแนนกันสักครู่หนึ่งครับ เกมล่าสุดครับบางเกิก 15 kill นะฮะและคะแนนรวมทั้งหมด 30 คะแนนเลยนะครับ อันดับที่ 2 เป็น FaZe Clan 8 kill 20 คะแนนครับ อันดับที่ 3 เอ็มเอชชลบุรีครับ6 kill 16 คะแนนครับ อันดับที่ 4 เป็นแวมไพร์สปอร์ตครับผม3 kill 11 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นแฟลตนะครับ3 kill 9 คะแนนนะครับ อันดับที่ 6 เป็นโอนิกส์นะครับผม1 kill 5 คะแนนครับ เท่ากันกับทางด้าน valdus นะครับ5คะแนนที่อันดับที่ 7 นะครับ แล้วก็เท่ากันทางด้านฝั่งเฮลสปอร์ตครับที่อันดับที่ 8 คือ 5 คะแนนเท่ากันเลยนะครับ อันดับที่ 9 ครับชาร์เปอร์สปอร์ต4คะแนนครับ